สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Ideadee Variety กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับส้มค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มอยู่ที่ร้านมอง Cool ดูคลองค่ะ ร้านเด็ดร้านดังย่านบางกรวยนนทบุรีค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาก็จะให้ feel แบบธรรมชาติสบายๆเหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีเมนูอาหารที่เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าว อาหารทานเล่นน้ำชากาแฟแล้วก็อีกหลายเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงนั้น ตามส้มไปดูกันเลยค่ะ มาเลย และตอนนี้นะคะส้มก็ได้นั่งอยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้พี่แนะนำตัวกับให้ชาว Ideadee ที วี ของเราได้รู้จักกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเบิร์ดครับเป็นเจ้าของร้านมอง Cool ดูคลองครับผม
ค่ะ พี่เบิร์ดคะอ่าแรงบันดาลใจในการทำร้านมอง
อืม
Cool ดูคลองนี่พี่เบิร์ดได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ชอบชอบไปกินนะครับชอบไปกินไปเที่ยวตามร้านคาเฟ่หรือร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเลยที่บ้านมีที่อยู่ ก็เลยคิดว่าเปิดที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะตรงนี้
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าร้านมอง Cool ดูคลองอะคะพี่เบิร์ด
ก็ที่ของเราจะอยู่ติดกับเป็นด้านข้างก็จะเป็นเป็นคูน้ำแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านหน้าก็จะเป็นเป็นคลองคลองที่มีเรือวิ่งอะครับ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเป็นชื่ออ๋อก็มีการเล่นคำด้วยว่ามองคูดูคลองอะไรอย่างงี้อ๋อค่ะ
ก็เลยเลยเป็นมองคูดูคลอง ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วอย่างสไตล์การตกแต่งร้านล่ะคะ ตกแต่งไปในสไตล์ไหนคะพี่เบิร์ต
ก็เป็นส่วนผสมอะครับ
อ๋อยังยังยังไงบ้างคะ
อืม
อธิบายให้ฟัง
ก็คือเป็นธรรมชาติอะครับผมแล้วก
อืม็
ยังไงอะทางนี้ก็จะเป็นมีสวน
อ๋อมี
ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นแปลงแปลงผักที่
ก็จะเป็นธรรมชาติจาก ใช่
ที่ร้านปลูกเองใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ที่ร้านปลูกเองครับอือฮึ
แล้วก็มีมาใส่ในอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
เคยเคยไปดูมาอยู่ในยูทูบค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ แล้วจุดเด่นของร้านล่ะคะที่แตกต่างจากร้านอื่นนะคะ
จุดเด่นคือเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ
อืม
แต่เข้ามาในร้านก็จะเหมือนแบบ
ใช่
ได้ feel แบบธรรมชาติต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ๋อค่ะ
แล้วก็อาหารเราไม่แพง
อ๋อ
อะฮะ อาหารเราเริ่มต้นที่สามสิบบาทอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถูกมากๆเลยนะคะ
<chuckles>
อ๋อเดี๋ยวแล้วอ่าอยากจะให้พี่เบิร์ตแนะนำเมนู signature หน่อยค่ะของทางร้าน
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับผม
อ๋อ เดี๋ยว มีมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
อืม ก็มี ไก่ทอดน้ำปลาครับผม
อ๋อ
ซุปเปอร์
ไก่ทอดน้ำปลาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วก็เป็นไก่ทอดน้ำปลา
ใช่ ใช่ ซุปเปอร์ขาไก่
อ๋อแล้วอย่างของหวานมีไหมคะพี่เบิร์ตพวกแบบอาหารหวาน
ของหวาน เราจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ อะครับ จะเป็น
อ๋อ
บัวลอยเผือก หรือว่า เอ่อ แกงบวดเผือก อะไรเงี้ยครับ ก็คือใช้เผือกจากในสวนของเราเลย
อ๋อโอ้ใช้เผือก
ใช่ ใช่ๆ
แล้วก็หนูเห็นว่ามันจะมีพวกขนมจีนหมูสะเต๊ะใช่ไหมคะ
อา ครับผม
อันนี้มีทุกวันเปล่าคะหรือว่า
จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ขนมจีนมีทุกวัน
อ๋อก็จะประมาณนี้ข้าวก็มีใช่ไหมคะพี่เบิร์ต
อะฮะ ใช่ครับก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิ
ข้าวมีมีอะไรบ้าง
ข้าวคอหมูย่างครับ
อ๋อน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะอยากจะให้พี่เบิร์ตบอกเวลาเปิดปิดแล้วก็วิธีการมานี่มายังไงได้บ้างอะคะ
อือฮึ <chuckles> เอ่อ เวลาเปิดก็ เก้าโมง ปิด หกโมงครับผม เปิด เปิด เก้าโมงเช้า
อ๋อ
ปิด หกโมงเย็น
อา
หยุดทุกวันพุธครับผม
หยุดทุกวันพุธแล้ววิธีการมานี่มายังไงได้บ้างคะ
ก็คือถ้ามาจาก เอ่อ ราชพฤกษ์
อืม
เจอวงเวียนพระราม ห้า เลี้ยวซ้าย วิ่งมาประมาณ สอง กิโล จะเจอทางกลับรถ
อ๋อ
ซอยอยู่ติดกับที่กลับรถครับ
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณ หนึ่ง กิโลครับ อยู่ขวามือครับ
อืมก็จะเจอร้านเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เอ่ออยากให้พี่เบิร์ตฝากฝากร้านหน่อยค่ะว่าติดตามผ่านช่องทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ติดตามได้ที่ เอ่อ ช่องเฟซบุ๊กอะครับ
อ๋อ
เป็นเพจมอง Cool ดูคลองเลยครับผม
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวส้มจะพาไปดูเมนู
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
signature ของร้านนะคะว่าหน้าตาจะน่ารับประทานมากแค่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารที่ให้บรรยากาศสบายๆสไตล์ธรรมชาตินะคะส้มขอแนะนำเป็นร้านมอง Cool ดูคลองเลยค่ะอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนี่เองค่ะไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดเลยนะคะมาครบจบที่เดียวค่ะเพราะว่าบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยแถมราคาก็ยังไม่แพงนะคะแล้วก็ยังมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆอีกตั้งหลายมุมค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราค่ะรอชมนะคะว่าครั้งหน้าส้มจะพาไปวาไรตี้กันที่ไหนอีก วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย